เนี่ยอยู่ท่านี้เหรอลูก หืม หายใจอยู่ท่านี้เหรอ
City eHEV ไปหาสถานที่ถ่ายหนัง
อืม
ขอ location โทรเพิ่มได้ปะ
เนี่ย แม่ตั้งกล้องถ่ายหนูตัวลูก
ขอเพิ่มได้ไหมครับ
แม่ตั้งกล้องถ่ายใช้ตัว
สวยมาก
เนี่ยถ่ายใช้อยู่อ่ะ
City eHEV ไปได้ไกลกว่า
นะตั้งกล้องถ่ายใช้ตัวลูก
แผน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยหายใจใช้ หายใจใช้ของแม่ ไหนอันไหนอะไรอะลูกอะไรอะหืมท่าอะไรอะลูกหืม
ผมโผล่อีกนะครับ
เป็นไงเป็นไงท่าอะไรอะลูกหืม ท่าอะไรครับลูก
New Honda City
เป็นอะไร
ลองหามุมมอง
เกาหัวอยู่นั่นแหละ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรอะไรอุ้ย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 ครับ อะไรอะลูก
เคิร์ม
ใช่ใช่ครับ
เฟซห้องโดยสาร
อาจารย์เอ อาจารย์เอ ใช่ใช่เทวดาของแม่ อะคุยได้ไหม อะนางคุยได้ไหม อะคุยได้ไหม มีเด็กคนบ้าเท่านั้นแหละคุยกับแมวน่ะ หือ ทุกคนดูหันไปนู่นแล้ว ไหนหันมาคุยกับแม่ก่อนหันมาคุยกับแม่ก่อนเร็วหันมาคุยกับแม่แม่ก่อน ใช่ไหนเข้าข้างเข้าข้างหันมานี่เร็ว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  หันมา แม่คุยกับใช้มาเร็ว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  ไหนไหนเข้าข้าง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 ไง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  ไงไงไงแล้วลงแล้วฮะฮะไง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  ไง หันมาหันมา
เชื่อในพลังคนไทยว่าคนไทยสามารถทำได้